ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ถนนหนามแดงนะครับ วันนี้ผมจะมาร้านติ่มซำนะครับ ไม่ใช่ร้านทำอาหารนึ่งๆนะครับ เป็นร้านทำยางครับ Timsun ขออนุญาตขี่ขึ้นไปเลยนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกครับ ข้างหลังแต่ข้างหน้าดูให้หน่อยทั้งหมดก็เปลี่ยนครับ เป็นไงวันนี้ ยางเปลี่ยนไปแล้วครับ วันนี้มาเปลี่ยนผ้าเบรกซะหน่อย นี่ครับก็มียาง หลายๆลาย เฮียที่นี่เขาใจดีครับ เดี๋ยวก็มีนู่นมีนี่มากินครับ นะครับขอบคุณครับ
โอเคเอายางเลย เยอะ
ข้างหน้าเป็นไงครับ
เยอะ
เยอะแยะเปลี่ยนข้างหลังก็ได้ครับ อันนี้ครับบรรยากาศร้าน ก็ที่ผมมาเปลี่ยนไว้นะครับเพราะว่าวันที่8นี้จะต้อง เดินทางไปที่อุตรดิตถ์นะครับ ไปภูสอยดาวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนซะหน่อย เพราะว่าผัดมาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวจานพังครับ ฮะ ขออนุญาตถอดนะครับ
ฮะ
ดูในโทรศัพท์ได้เหรอ
Wi-Fi ได้
Wi-Fi ได้ด้วย
งานดีเดี๋ยวเราเปิดให้ดู
มันจะต้องเข้า
เชื่อมต่อโทรศัพท์
นั้นมัน เอาผมก็เข้าไม่ได้
Wi-Fi เปิดเข้าเลย
ได้แชร์ Wi-Fi ให้กัน
มันชัดนะ
เนี่ยมันก็ชัดนะ
เออชัดด้วย เออ เริ่มเลย
ชัดมากเลยนะ
เออเป็นถือไม้ต่อ1 2
อันเนี้ยชัดแจ๋ว
ชัดเลยแหละ
อ่ะยกเปิดกลางคืนดู
ไปดูคืน กลางวันสว่างเลย
เปิดฟังไว้ก่อน
คืน
แต่แบบมันหมดเร็ว
ยัง
อ๋อมันต่อชาร์จได้เลยเนี่ยต่อชาร์จได้เลยลำโพง
ยังไงขาดอยู่สองท่อนขาดอยู่สาย มันจะช้าหรือสู้
ช้า
โอเคจัดไป
ชาร์จเนี่ย
ค่าแรงเพิ่มนะ
ช้าเดี๋ยวแป๊บนึง
ตั้งแต่ส้วมมันต้อง
เฮ้ยชัดเลยไป
ขนาดอันนี้ อัพโหลดแล้วด้วยนะ
เก่าเลยเพนอุ้ยเจ๋วเลยอ่ะ
อันนี้ที่มันความชัดมันหายไปนิดนึงเพราะมันอัพโหลดลง YouTube ไง
เฮ้ยเจ๋ว
เอาหน้ากล้องอยู่นี่ไง
1,200
อะไรนะ
2,000 กว่าบาท 2,700
เปิด
อันนี้ที่ชาร์จอยู่ไหนเนี่ยในหมวก
ที่ชาร์จ
ต่อได้
อันนี้มันเป็นไมโครโฟนนะ
อ๋อ
ไมโครโฟนเวลาใส่หมวก
ต่อ เวลาชาร์จต่อเข้าโหมดได้มันมีตัวชาร์จอยู่เราจับอ่ะอยู่มันมีซื้อมาติดอยู่
ใช่ ใช่
ซื้อมาติดอยู่ คือมันต้องซื้อแยก
เราก็ต่อสายยาวเลยเสียบ USB ข้างรถเลย
ทั้งไหน
ทำ USB เสียบ
นี่ไงใช่ป่ะ
อันนั้นสายชาร์จ ชาร์จโทรศัพท์
ซื้อโปรเจคเตอร์ดีกว่านะ
ข้างในมันก็เป็นสายไมค์เวลาพูดมันก็มานี่ปกติไมค์มันอยู่นี่มันไม่ได้ยินไง เวลานี่ผมขับไปผมก็พูดไป
ใช่ เราเจอตำรวจพูดเราถ่ายคลิปเราถ่ายได้ด้วยเลย
คนเดียวอะไรเงี้ย
เฮ้ยกล้องนี้
เนี่ยตรงนี้ก็ออนไลน์อยู่ตลอดเลย
ออนไลน์พี่พูดเนี่ยก็เข้าอยู่
ยังตามหมดได้ล่ะรัฐบาลรอดแล้ว
เฮ้ยเอาอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยครับ นี่ครับ
หน้าเลย
ร้าน ก็เหมือนเดิม
แชร์ไปไหนได้ก็มา แชร์ได้หมด
เนี่ยสวัสดีครับ
เป็นไรยางแตกเหรอ
ยางไม่แตกครับยางยังดีครับมาเปลี่ยนผ้าเบรกผ้าเบรกมันแตกก่อน ล้อมันหนัก หนักเบรกไปหน่อย ยางใหม่ครับ
ลายใหม่ ก็ นี่เขาว่านี่ วิ่งงานหนักมากเลยดูยางไม่รู้
ทุกวันครับ
วิ่ง10,000 โล
วิ่งทุกวัน
วิ่งไกลแค่ไหนวันหนึ่งกี่100 200 โลได้
ได้จะประมาณ600
600 โล100 โลเนี่ยก็ สัก3 เดือนได้แล้ว ก็มีสัก10,000 โลประมาณ ลบนะ
โลนที่มันนี่
นี่เล่นเบรกกระจายเลย อันนี้ลึกกลางๆยังกดลึกไม่ได้ ก็มา
เพราะว่าไอ้จังหวะนี้ไม่ค่อยกดมากเลยว่า
เล่นหน่อย
ผมก็เลย save เลย
ลมยางให้เขา ลมยางให้เขา
เขาเช็คตามคนนั่ง
งั้นเดี๋ยวขัดยางมาให้ใหม่
เย็นนี้มานะครับ เย็นนี้เจอกัน
เร่งอย่างแรงนะ 2,500 รอบ เดี๋ยวเปิดหน้ายาง
ขัดยาง
คันนี้วิ่งเหมาะ เอ๊ะกล้องหันทางนู้นก่อน
ได้ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่
เอาถ่ายอยู่อ่ะ
ถ่ายอยู่ได้ครับ
แต่ตอนทำห้ามถ่ายนะ
เอาได้ได้ได้ไม่ถ่าย
ต้องปิด เอาว่าหน้าผมก็ออกเลย